สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาแนะนำสกุชชี่ล็อตที่สิบลงแผงนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมังคุดของ Kiibru นะคะเนี่ยค่ะ แมงโกสทีน เอ่อแต่เป็นมังคุดผลเต็มนะ ถ้าเป็นของ เอ่อซันควิอีแลนด์ที่คราวที่แล้วเอามานั่นคือเป็นมังคุดผ่าครึ่งนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะของ Kiibru นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ ก็เนี่ยนะคะเป็นผลมังคุดอย่างนี้เลยนะ ผลสวยเลยนะคะ ผลสวยมากเลยนะ มังคุดเต็มผลเต็มลูกยังไม่ได้ปอกเปลือกเดี๋ยวดมกลิ่นก่อน กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ซึ่งอิ่มไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นมังคุดหรือเปล่าอะค่ะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองมาบีบกัน คือ Kiibru นี่การันตีถึงความนุ่ม slow และความหอมแล้วก็เนื้อเดียน เนื้อดีสวยนะคะ งานของเขานะคะ งานของเขาก็เหมือนเป๊ะเลยนะคะ เหมือน เหมือนมังคุดเป๊ะๆเลย แล้วก็เบาค่ะ เบานุ่มนิ่ม มันก็เบาแล้วก็มันจะว่าเบาเท่าอีลิกไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่มันก็เบานะ เบาแล้วก็ เออเป็นเนื้อเบา ไม่ใช่เนื้อแน่นนะคะ เนื้อเบา นุ่มสโลว์ ตามไปซื้อกันได้ที่แผงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ